สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะหลังจากที่ฝนตกหนักที่ทุ่งนาลุงพลเมื่อ
นี้ก็ไม่เอเสือพาไป
นะช่วงประมาณบ่าย 3:30ถึง
มาดูบ้านกันนะคะ
4:30ที่ผ่านมานะฮะ
สทุกวันก็มาดูเสือพาไป
1 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะที่เม็ดฝนโหมกระหน่ำนะตกลงมาแบบ
ยายบอกว่า
โอ้สุดแรงเลยนะฮะ
ฝนตกดูบ้านหน่อยยายบอกเขาแบบนี้นะคะคือ
ถ้าได้ดูในคลิปที่พี่เสือลงไปเมื่อคลิปที่แล้วก็จะเห็นเลยนะฝนตกหนักจริงๆนะฮะ พี่เสือก็อ่ะนะไหนๆก็ นะครับฝนตกหนักขนาดนี้นะฮะแวะมาดูบ้านสักเล็กน้อยนะว่า นะครับน้ำจะสาดเข้าบ้านหรือว่า
ยายบอกว่าเสือฝนตกแรงไปดูบ้านหน่อยยายบอกงี้นะคะเขาก็เลยมานะคะ
นะน้ำขังในบริเวณจุดไหนของบ้านบ้างเนาะนะฮะ ไปดูกันนะทุกคน ที่เห็นชัดตอนนี้เลยนะฮะก็คือบริเวณด้านหน้าบ้านนะทุกคน
น้ำขังอยู่นะคะ
นี่นะครับ นะขังอยู่ตรงหน้าบ้านเล็กน้อยนะฮะเช็ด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 นะฮะ
ปลั๊กไฟด้วยนะคะ ปลั๊กไฟก็มีน้ำหยดจริงๆลงมานะคะ โอ้ มาสำรวจดู บ้าน
ยังมีหลายท่านถามมานะเยอะมากเลยนะครับ ว่า เห็นมันก่อนนะครับพี่เสือนะได้เลิกขึ้นบ้านใหม่แล้วนะฮะ นะแล้วเมื่อไหร่จะย้ายเข้ามานะฮะ พี่เสือก็บอก FC ไปว่าตอนแรกนะจะย้ายเดือนพฤษภาแล้วนะครับผมนะช่วงประมาณปลายเดือนนะ กะว่าเงิน YouTube ออกวันที่ 23 แล้วก็ จะทำห้องน้ำนะฮะแล้วก็ ย้ายเข้ามาอยู่นะทุกคนนะแต่ปรากฏว่ามีภารกิจนะมีธุระปะปังที่ต้องใช้เงินในก้อนนั้นนะครับ ไปก่อนนะฮะก็เลย นะครับเลื่อนนะฮะเลื่อนไปก่อนนะฮะเลื่อนยังไม่ได้เข้ามานะฮะ คือกะว่าช่วงที่เราย้ายมาอยู่เนี่ยนะฮะเราก็จะทำห้องน้ำไปด้วยเนาะ
นี่นะคะทำความสะอาดเองนะคะ
นะทำห้องน้ำไปด้วยนะฮะในระหว่างที่ย้ายเข้ามาอยู่เนาะนะครับผม นะแต่เมื่อความพร้อมเรื่องเงินทำห้องน้ำยังไม่พร้อม 100% นะฮะก็โอเคชะลอไว้ก่อนเนาะนะฮะ
โอ้โห อ้าวหนูรำกับใคร
นะฮะ
นางรำไปแล้วนี่
หลังจากเคลียร์นะฮะด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ
นางรำไปแล้วนะคะ
เปิดประตูบ้านเข้าไปดูด้านในนะทุกคน
โอ้ นี่สวยมาก นี่เป็นสีทองนะคะ FC นี่นะคะนี่เป็นสีทอง
ตกหนักสุดๆเลยนะทุกคนถือว่าเป็นวันที่ตกหนักในรอบปีอีกวันหนึ่งเลยนะฮะ
มาดูเสือพาไปเปิดบ้าน นี่มีน้ำไหม
เอาขาตั้งกล้องมาให้หน่อย นะเนื่องจากว่าพื้นด้านในบ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะกระเบื้องยางนะฮะ นะเราก็ต้องปิดผ้าให้แห้งสนิทก่อนนะที่เราจะเช็ดนะครับผม นะอย่าให้มีการเปียกของผ้าเลยนะฮะต้องบิดให้แห้งสนิทนะฮะ
ขากล้องอยู่กับเสือ ลุงป่าขากล้องหายเสือยืมมา
มีใครถามหาขากล้องหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมี
ฮัลโหลฮัลโหล
ก่อนก็ได้นะ ไปก่อน
<laughs> เดี๋ยว
มา
ได้ยินว่า
ช่องใหญ่นะ
ได้ยินว่าบ้านข้างๆตามหาขาตั้งกล้องนะฮะพี่เสือจะเปิดหน้าต่างยังไงเนี่ยนะครับ ไม่เคยเปิดนะฮะอ้าว
นี่นะ
ว่าไงครับ
เดี๋ยวเราไปมานะคะ
<laughs> ตามหาขากล้องเลย
ตามหาขากล้อง
นั่นเองเขายังงงอยู่ว่าเอ้า ลืมขากล้องอยู่ไหน
<laughs> พี่เสือไม่ได้ถือขาตั้งกล้องมานะฮะลุงหว่างนะฮะเปิดบ้านออกมาอ้าวหาขาตั้งกล้องไม่เจอนะครับ <laughs> ก็เลย นี่นะครับพี่เสือใช้ขาตั้งกล้องของลุงหว่างก่อนนะทุกคนนะครับ นะตอนที่ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะทุกคนนะฮะพี่เสือก็ได้ นะขึ้นมานะฮะมานอนเอาฤกษ์แล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้นอนจริงนะฮะ วันที่มาก็จะนะ ให้ป้าคำใสเนาะนะวันนั้นนะทำพิธีให้แบบง่ายๆนะครับผม นะมีกระเป๋านะฮะลากกระเป๋ากับที่นอนมานะฮะ
สวย
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดถูบ้านสักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะไม่ค่อยสนใจมาถูบ้านดูแลบ้านเลยนะฮะ
บ๊ายบาย มีเข้ามายายบอกว่าเสือไม่ใช่น้ำท่วมแล้วบอกไปดูบ้านหน่อยสิยายว่าอย่างนี้เป็นเลยมา เพราะว่าเห็นน้ำมันเยอะทางนู้นนะ
น้ำไม่ได้เข้าบ้านนะฮะทุกคนเพียงแต่ว่ามันมีฝุ่นเยอะนะครับ
ฝุ่นมันเยอะก็เลยบอกว่าไปดูบ้านหน่อย
มันจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าจุดที่ลมมันสามารถเข้าได้มันก็จะมีฝุ่นนะฮะเข้ามาในบ้านนะฮะ ฮัลโหล
ฮัลโหล นะ
ฮะ
มีอะไรรู้ไหม
น้ำ โอ้
เอารำเหรอ
นะ
อ้าว
อะไรบ้าง
อ้าวนะตกลงว่ารำ
เออน้ำไม่ต้องเช็ดแล้วน้ำก่อน
เลย
ตกลงว่า
น้องมุกมาตาม
นะเขามาตามให้รำแล้วทุกคน
อ๋อนี่แหละจะได้ล้างต่อไปเลย
<laughs>
น้องมุก
มาเช็ดบ้านแล้ว
อ้าวไป
เออ
ตามเสือตามไปนะคะ
ตามลำ
<laughs> มาตามอะไรให้ไปรำนะ
FC นะคะ รถมีใครตามหลังมาเป็นพวนเลยนี่ สมุน
อ้าวนะฮะถูบ้านได้แป๊บเดียวนะฮะต้องไปรำแล้วนะ
น้องมุก
ลำเช็ดก่อน
น้องมุกมาเรียกตามแล้วนะคะ
<laughs> ชุดสีเขียว
สีเขียวโอ้ มีแล้วสีเขียวอ๋อเสร็จจะไม่เสร็จเลย
อ๋อถ้าน้ำจะเข้ามันจะเข้าตรงนี้ได้ป่ะ
โอเค ครับผม
ถ้ามันสาดแรงๆมันถึงจะเข้าได้แต่ถ้าไม่แรงมันเข้าไม่ได้มันมี
ถ้ามันสาดแรงๆก็มันมีสิทธิ์ที่จะเข้าตรงนี้ได้นะฮะ
มันจะหยาด
ตัวกันน้ำอยู่
มันจะหยดหยดหยด
ใช่ค่ะลุงหว่าง
ของผมก็ยังเข้าเลยเตียงผม
กำลังทำความสะอาดบ้านยังไม่ถึง1 นาทีเลยค่ะ มีงานเข้าเสือพาไปแล้วค่ะ
งานเข้าเอางานก่อน
ใช่งานเข้าแล้วนะคะ
ยังเป็น
มีใครมาตามด่วนเลยนะคะมีคนมาตามด่วนน้องมุก
ห่วงอยู่อ่ะยังเช็ดอยู่
ขออีกนิดนึง
ตามด่วน ไป สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะคะหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะเสือพาไปกับลุงวางนะคะ
เราต้องไป ทำงานต่อ
นี่นะคะลุงวางก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปถ่ายทางนี้นะคะลุงวาง
เมื่อก่อนอ่ะบ้านพี่เสือคือหลังสุดท้ายนะฮะ
ไปทำงานต่อ
ที่ปลูกอยู่ในหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเราเนาะนะหลังที่12เนาะนะฮะแต่ตอนนี้นะครับเราได้เห็นหลังที่13ที่14นะฮะก็คือ13ลุงหว่าง14ย่าชิใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะ อยู่ติดกันแล้วเนาะนะครับ
กดไลค์กดแชร์สำหรับ
พี่เสือก็ไม่ต้องเหงานะฮะ ไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะฮะ
อะไรนะ ฟังไม่ทัน
ไปไปไปนะฮะ ไปแต่งตัวรำนะทุกคน
เดี๋ยวผมก็จะไปช่วยทางด้านนอกก่อน
เมื่อกี้ตกหนักมาก ลุงหว่างทำอะไรอยู่ตอนฝนตกหนักอ่ะ
อ๋อ ผมเข้าวงกบประตูอยู่
เข้าวงกบประตู
ครับ
อ๋อ
ข้างในของน้องตองเลย
ครับผม
พอดีฝนตกหนักก็เลยหยุด
ครับ อ้าว แล้วทำไมถึงไม่ปิดประตูบ้าน
เอ้า
โอ้ย ลืมปิดหน้าต่างบ้านอีก เอ้า
ก็รีบไป
รีบเกินเห็นไหม เอ้า มันสนิทไหมเนี่ย
สนิท
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยมา
อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาฮะ ปิดต่อเนาะ
ครับ
นะฮะ ทุกคน อ่ะ นะครับ
ของเสือนะครับ
ไปแต่งตัวรำก่อนนะฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่ติดต่อให้รำเนาะ ทำให้เราได้มีรายได้อีกทางหนึ่งนะฮะ นะ ไม่ว่าจะเป็นนะ ใครก็แล้วแต่นะฮะ นอกจากการเป็นอาชีพยูทูบเบอร์ อยู่กับลุงพลเนี่ยนะฮะ ก็จะมีรายได้จากยูทูบเบอร์ด้วยนะฮะ ทางที่สองก็คือนะ เราได้มีโอกาสรำนะฮะ ทางที่สามคือค่าคอมมิชชั่นนะฮะ จากขายสินค้าบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดนั่นเองนะผม โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะ ค่าคอมมิชชั่นนะฮะ เราจะมอบให้กับน้องเมฆนะฮะ เพื่อไปช่วยนะ ครอบครัวของเมฆสตอรี่นะฮะ ในการดูแลสุขภาพนะฮะ อาการป่วยนะฮะ ภูมิแพ้ตัวเอง หรือว่าโรค SLE ของพี่สาวของเมฆด้วยนะ สั่งซื้อสินค้ากันเข้ามานะฮะ เราจะได้นะ มอบคอมมิชชั่นให้กับเมฆกันนะครับ